สวัสดีค่ะ ดู อ่าต้นมะเขือ ต้นมะเขือเปราะเขาเฉา เขา ปลูกใน greenhouse เนาะ มันแดดมากอะ่ะ มันแดดมากแล้วเขาร้อนอะ่ะ เฉาหมด แล้วก็ใบก็จะอย่างนี้เลยนะ เนี่ยใบอย่างนี้เลย เฉา อย่างนี้เนี่ย ถ้าตอนเช้าเขาก็โอเคนะ ตอนเช้าอะเริ่มที่จะออกดอกแล้ว ตอนเช้าโอเคอยู่พอแต่พอ ตกเที่ยงตกบ่ายมาก็จะประมาณนี้เลย เนี่ย เช้า อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ้แตงโมไอ้อะไรอะ อ่า ผักบุ้ง เฉาเฉาจนน่าสงสารน่ะ เนี่ย แต่ว่าตอนเช้าเขาไม่เป็นไรนะ ตอนเช้าเขาปกติดี แต่ตกบ่ายมาจะเป็นอย่างนี้ ตกสายๆมาหรือเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ย เฉาน่าสงสารเลยนี่ ผักบุ้งก็งามมากตอนนี้กินไม่ทันแล้ว ผักบุ้งก็อู้นี่ออกดอก กาดิโอล่ะ เข้ามาอยู่ข้างในนี้ได้ยังไงเนี่ย ดอกไม้ ดูพวกนี้ พวกนี้ใบก็เป็นนะ เนี่ยใบไม่ใช่อะไรนะเนี่ย คือ เอ่ออยู่ข้างในแล้วมันร้อนเกินอ่ะ เนี่ย ใบ เหี่ยวใบเฉาใบไหม้ใบอะไรไปทั่วเลย อ่าต้นเนี่ย ข้าวโพดอ่ะ ดูดิ มันร้อนมันอันนี้มากใน greenhouse น่ะมันร้อนจริงๆ เนี่ยใบใบใบเป็นเป็นหยิกเป็นงอเป็นอะไรนี่สารพัดเลยคือเขาร้อน ในนี้มันร้อนจริงๆอ่ะ อย่างนี้เลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร ตัวนี้สวยเชียว ตัวนี้เนี่ย เอ่อ กะเพรานี่สวย กะเพรานี่ชอบความร้อนมาก ดูสวยเลย ไม่มีอะไร เลยกะเพรานี่ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ ร้อนแบบว่าใบมะเขือนั่นไหม้หมดใบมะเขือนะ แต่กะเพรานี่ มีความสุขอะ่ะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย สุดยอดเลย อืม ไม่ไม่มีอะไรเลยนี่กะเพรานี่สวยเชียว อย่างนี้เลยเริ่มเริ่มที่จะขึ้นอีกแล้ว เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเราก็มาฉีดไอ้นั่นให้ฉีดเอ่อ ฮอร์โมนไข่ ก็จะประมาณนี้ กะเพรา ตัวนี้ก็ เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย นี่ก็เฉาอยู่นะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ ไม่มากไอ้ต้นแมงลัก สวยเชียวเดี๋ยวนี้ เริ่มที่จะออกดอกเราต้องตัด ต้องตัดออกแล้ว เพราะว่า ต้องเด็ดออกอ่ะ มันขึ้นสูงแล้วเขาเริ่มที่จะไอ้นี่แล้วออกดอกอย่างนี้ เพราะว่าเราเราไม่ได้ เราไม่ได้เก็บเขานานแล้วไอ้ แมงลักเนี่ย มันก็เลยทำให้เขา ขึ้นเร็ว เพราะว่าเราไม่ได้เก็บ ตอนแรกๆเราเก็บบ่อยๆ หลังๆมาไม่ได้กินขนมจีน ไม่ได้กินเส้นว่างั้นเถอะ ไม่ค่อยได้เก็บ แกงอ่อมก็ไม่ค่อยได้ทำ มันก็เลยแบบว่าให้เขาขึ้นเร็วอ่ะ เขาเริ่มที่จะออกดอกแล้วต้องเก็บ เนี่ย เริ่มที่จะออกดอกแล้วกับ แมงลัก เนี่ย แต่ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบไม่ไหวเหมือนกัน ตัวนี้ ต้น โหระพา ตัวนี้โหระพา คืออากาศร้อนมาก โหระพานี่ก็จะเป็นน่าสงสารเหมือนกัน ถ้าอากาศร้อนมากๆก็จะเป็นใบไหม้ โหระพานะ ไหม้อย่างนั้นเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไหม้อย่างนี้ ไหม้ ไหม้แล้วก็ช้ำ อย่างเงี้ย โหระพานะ แต่กะเพราไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหม โหระพาเขาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ใบเขาจะไหม้ แล้วก็ช้ำไป อย่างนี้ เนี่ยคือโหระพา ถ้าเจออากาศร้อนในกรีนเฮาส์มันร้อนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยหอมหอมโหระพานี่จับไม่ได้นะ หอมกลิ่นเขาส่งกลิ่นเลยอะ โหระพาน่ะ อย่างนี้เลย เนี่ย มาดูตัวนี้ทีนี้ โอ้ยดูแตง ดูแตง สวยงามมากแตงอ่ะ ดู ดูนู่นนะ ดกจริง แล้วลูกพอเก็บหมดแล้วเนี่ยต้องเก็บแล้วเนี่ยแตงดูดิ เนี่ย ลูกเขาพอเก็บหมดแล้ว ดูแตง นี่ต้องเก็บออก อย่างนี้ พักเมื่อวานก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามา วันนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามา คือทำงานก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา อย่างนี้ มาหาเขา โอ้ยมันร้อนมากในตีน ในกรีนเฮาส์ตอนนี้ ช่วงมันช่วงบ่าย บ่ายโมง บ่ายสองโมงเนี่ย ดูดิ ร้อนจริงๆ ประมาณนี้เลย ความร้อนของเขา เนี่ย พอเก็บหลายลูกแล้วแตงเนี่ย ต้องเก็บออก ดูดินนนะ เนี่ย อย่างเงี้ย สองลูกสามลูกเลย โอ้ย สี่ลูกห้าลูก พอเก็บหมดแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย รุ่นเนี้ย รุ่นนี้เยอะกว่ารุ่นที่แล้วอีก กินไม่หวาดไม่ไหวเลยทีนี้ หันมาฝั่งนี้ มาดู มะเขือเทศมะเขือเทศต้นนี้ดูดิ เริ่ม <laughs> กิ่งเริ่มที่จะหักเพราะว่า หนักหนักลูกไงเนี่ย เนี่ยว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะดูดิ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ว่าเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่แต่ดูเหมือนไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยดูดิ ก็ ยังไม่นี่เท่าไหร่เลย นี่เลย ตัวนี้ก็เหมือนกัน ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็คือ พรุ่งนี้ก็เป็นใบหยิกๆเห็นไหมข้างบนเนี่ยยอดยอดเนี่ย คืออากาศมันร้อนมันเฉา อากาศร้อนแล้วก็เฉาเนาะเริ่มสูงแล้วเนี่ย ปลูกผักในกรีนเฮาส์ สูงมาก หันมาทางนี้ เนี่ยดูดิ ต้นมะเขือเทศเริ่มที่จะสูงแล้ว เยอะแล้ว แต่ยังไม่ติดลูกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็น ไอ้นี่เล็กอาจจะติดลูกลูกเร็วพวกอ่า gold tomato หรือ cherry tomato น่ะจะ ติดลูกเร็วแต่ว่าพวกลูกเป็นลูกใหญ่ไงเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ จะช้าหน่อย เฉาเฉา พวกนี้พริกหวานพริกหวานเริ่มที่จะออกดอกแล้วนะเนี่ย เริ่มที่จะเห็นตูมดอกว่างั้นเถอะพริกหวานเนี่ย เราจะลองเก็บไอ้นี่อยู่เก็บไอ้ เก็บข้าวโพดว่าจะดูว่าเขาพอเก็บอย่าง เนี่ย ประมาณสี่ห้าฝักอยู่ตรงเนี้ยนี่รู้สึกว่าฝักเขาจะใหญ่แล้วเราจะลองเก็บดูอยู่ว่า เขาพอเก็บอย่าง เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เฉานะ พวกพริกหวานเนี่ยต้นพริกหวานนี่เนาะ เนี่ย ใบใหญ่ใหญ่ดูใบเขา เขาก็เฉาเหมือนกันนะและต้นเขาก็แบบสูงยาวโดดๆขึ้นไปอย่างนี้ประมาณนั้นเลย เนี่ยมะเขือเทศพวกนี้นี่เขาขึ้นเองนะเนี่ย พวกนี้เขาขึ้นเองเพราะว่า ปลูกไอ้ปีที่แล้วเขาก็ขึ้นอย่างนี้แหละเราก็ปล่อยเขาขึ้นเออ ทีนี้ พอลูกเขาร่วงลงเขาก็ขึ้นอีกเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างนั้น น่าจะเป็นพวกมะเขือเทศลูกเล็กอะลูก gold tomato สีเหลืองๆอะ เนี่ย ที่เขาขึ้นมาเนาะ ไอ้พวกนี้เริ่มที่จะ เห็นตูมดอกแล้ว ไอ้ที่จริงอะ มันร้อนจากข้างบน มันร้อนจากข้างบนนะ แต่พื้นเขาอ่ะ ไอ้ดินอ่ะ ดินเนี่ยยังชุ่มอยู่ ดินชุ่มอยู่แต่ว่าอากาศแสงแดดที่มันลงมากระทบกับอ่าหลังคา หลังคา เพราะว่าหลังคามันเป็นหลังคากระจก นั่นน่ะยิ่งทำให้ร้อนใหญ่เลย แต่พื้นดินน่ะมันไม่แห้งนะ มันยัง มันยังเปียก มันยังชุ่มอยู่ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันไง มันก็เลยไม่เป็นไร แต่ตรงที่เป็นน่ะคือหลังคานู่นน่ะ ที่ทำให้เขาเฉาเขาอะไรอยู่ตรงเนี้ย ในเวลานี้ เนี่ย เป็นหมดเนี่ย พวก อันนี้ก็เป็น มี มีอย่างเดียวอ่ะที่ไม่เป็นน่ะคือ อ่า กะเพรา กะเพราอย่างเดียวที่ไม่เป็น เห็นไหม ยังสวยยังไม่นี่เลยกะเพราอ่ะ แต่ขนาดตัวนี้ยังเป็นเลยเป็นใบ เป็นใบแบบ ใบแบบหันหันเป็นใบ รู้เลยว่าอากาศมันร้อนอ่ะเนี่ยเห็นไหม โอเคนะคะ วันนี้แม่ทิพย์ก็พาชมเหมือนเดิม เพราะว่าพาดูว่าอากาศมันร้อนในกรีนเฮาส์นี่มันร้อนจริงๆ ตอนนี้ก็ประมาณกี่องศา มันมีอุณหภูมิ โอ้ตั้งร้อยยี่สิบกว่าองศา ฟาเรนไฮต์นะ เนี่ยอันนี้ขึ้นอีกแล้วนะ เนี่ย เพิ่งจะเก็บไปเนาะ ผักกระถินน่ะ ขึ้นอีกแล้ว กำลังแตกอีกแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย ดูดิ ดูเขาแตกขึ้น อย่างงี้ เต็มเลย พาชม เนี่ย ดูดิ ดูความร้อนของเขา โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย